พายุหิมะถล่มหลายรัฐในอเมริกา อุณหภูมิติดลบหนักทำให้เกิดอุบัติเหตุ โรงเรียนและหน่วยงานรัฐบาลประกาศหยุดทำการในหลายรัฐ ติดตามรายละเอียดจาก วี โอ เอ ไทย
รัฐที่ได้รับผลกระทบชัดเจนก็มีตั้งแต่อินเดียนา อิลลินอยส์นะครับ เวอร์จิเนีย เคนตักกี้ มิสซูรี แมริแลนด์ ตลอดจนกรุงวอชิงตัน ที่รัฐเวอร์จิเนียนะครับ เจ้าหน้าที่ตำรวจกล่าวว่าเกิดเหตุรถชนกว่า สองร้อย ครั้ง ระหว่าง สี่โมงเย็นวันอาทิตย์ถึงตีสี่วันจันทร์นะครับ แม้ว่าบางเหตุการณ์นั้นไม่เกี่ยวกับพายุฤดูหนาวโดยตรงก็ตาม ในหลายกรณีที่เกิดขึ้นนั้นมีคนบาดเจ็บนะครับ ส่วนที่เมืองเวกฟิลด์ทางใต้ของเมืองริชมอนด์ในเวอร์จิเนียก็มีผู้เสียชีวิตหนึ่งคนนะครับ เป็นชายวัย สามสิบสอง ปี โดยรถกระบะของเขาพุ่งออกนอกถนนไปชนกับต้นไม้นะครับ ตำรวจบอกว่าคนขับนั้นขับด้วยความเร็วสูงเกินไป เมื่อเทียบกับสภาพถนน แล้วก็ไม่ได้คาดเข็มขัดนิรภัยด้วย นอกจากนี้ก็อาจจะดื่มเหล้ามาก่อนด้วยนะครับ ส่วนที่สนามบินนานาชาติเซนต์หลุยส์แลมเบิร์ต อินเตอร์เนชั่นแนล แอร์พอร์ต ที่รัฐมิสซูรีนะครับ เที่ยวบินถูกยกเลิกไปแล้วเกือบ สองร้อย เที่ยวบิน ตามรายงานของ FlightAware ซึ่งรวบรวมข้อมูลการบินนะครับ ที่รัฐเคนตักกี้ สนามบินนานาชาติซินซินเนติ นอร์เทิร์นเคนตักกี้ ถูกทับถมด้วยหิมะสูง แปด นิ้ว เที่ยวบินจำนวนมากถูกยกเลิกเช่นกัน หิมะคาดว่าจะสูงขึ้นอีกที่เมืองซินซินเนติ รัฐโอไฮโอ เกิดเหตุรถชนในเช้าวันจันทร์นะครับ ทำให้ถนนหลักสองสายที่มุ่งสู่เขตเมืองนั้นไม่สามารถใช้การได้ พายุครั้งนี้นำความหนาวเย็นรุนแรงมาสู่รัฐจำนวน สองในสาม ของอเมริกานะครับ ค่าเฉลี่ยของอุณหภูมิในบางส่วนนั้นอาจต่ำกว่าระดับปกติ สิบสี่ ถึง เอ่อ สิบสี่ องศาเซลเซียสเลยทีเดียวนะครับ ที่นครชิคาโกนะครับ อุณหภูมิติดลบระหว่าง เจ็ดถึงสิบ องศาเซลเซียสในวันอาทิตย์ ส่วนเมือง International Falls รัฐมินนิโซตา ใกล้ชายแดนแคนาดานั้น ติดลบ สิบเอ็ดจุดเจ็ด องศาเซลเซียส นักอุตุนิยมวิทยาจอห์นพาลเมอร์แห่งศูนย์ National Weather Service ในรัฐเมนกล่าวนะครับว่า รัฐทางตะวันออกเฉียงเหนือของสหรัฐน่าจะเผชิญความหนาวเย็นต่อเนื่องไปอีกหลายวัน และว่ารัฐด้านล่างลงมาไปจนถึงจอร์เจียนั้นน่าจะมีอุณหภูมิติดลบเช่นกัน ส่วนเส้นทางรถไฟในสหรัฐถูกยกเลิกไปแล้ว ยี่สิบ เที่ยวในวันอาทิตย์นะครับ และคาดหมายว่าจะมีอีก สี่สิบ เที่ยวที่ไม่สามารถให้บริการได้ในวันจันทร์ และที่กรุงวอชิงตันนี่เองนะครับ คาดว่าจะมีหิมะหนา หกถึงสิบสอง นิ้ว อุณหภูมิติดลบตลอดทั้งวันจันทร์นะครับ